พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้น ชื่อว่าผู้เดียว เพราะอรรถว่าละตัณหาได้อย่างไร พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นเป็นผู้เดียว มิได้มีเพื่อนอย่างนี้ เป็นผู้ไม่ประมาท บำเพ็ญเพียร เป็นผู้มีจิตแน่วแน่อยู่ เริ่มตั้งความเพียรมาก กำจัดมารพร้อมทั้งเสนามาร ที่ไม่ปล่อยสัตว์ให้พ้นอำนาจ เป็นพวกพ้องของผู้ประมาท ละบรรเทาทำให้สิ้นสุด ให้ถึงความไม่มี ซึ่งตัณหาอันมีข่ายแล่นไป ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ บุรุษมีตัณหาเป็นเพื่อน ท่องเที่ยวไปตลอดกาลยาวนาน ย่อมไม่ล่วงพ้นสงสาร อันมีความเป็นอย่างนี้ และมีความเป็นอย่างอื่น ภิกษุผู้มีสติรู้โทษ และตัณหาเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์อย่างนี้แล้ว พึงเป็นผู้ปราศจากตัณหา ไม่ถือมั่น เว้นรอบ พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นชื่อว่าผู้เดียว